สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตนชาแนลนะคะ แล้วก็ ฝากช่องไทเกอร์โอมแล้วก็มนโอมชาแนลด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็บ่ายแล้ว นะวันนี้ต้องมีภารกิจด่วนด้วยแหละแต่ก่อนจะไปก็เดี๋ยวไปดู ช่างเขาทำคอกวัวให้ก่อน ช่างเขาทำคอกวัวให้ก่อนเห็นบอกสูงมากแล้วรอสังกะสีอยู่รอหลังคาอยู่ รอหลังคา ก็ สำหรับมุ้งอ่ะแม่สาครก็คือ สั่งผ่านพินิจมานะคะ ว่าให้พินิจทำมุ้งให้วัวจนรอบเลย นะคะ แล้วก็แม่สาคร <laughs> สรุปก็คือ ตรงนี้ป้าไม่ได้ ค่าช่างเนี่ย 6,000 นะทุกคนแม่สาครแก จ่ายให้นะคะ <laughs> ป้าก็เพิ่งรู้ วันนี้ที่แม่แกโทรมาตอนที่ป้าไลฟ์สดอยู่ตอนที่ป้าไลฟ์สดอยู่ ก็ขอบคุณแม่สาครนะคะ แล้วก็ หลังคาก็เพื่อนย่าชิ ก็ โอเคทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกท่านนะ ที่ คอยประคับประคองทุกอย่างที่อยู่ที่นา ให้ราบรื่นขอบคุณมากนะคะตอนนี้ดูบรรยากาศไม่ใช่แค่วัวเรานะคะทุกคน ไม่ใช่แค่วัวเราที่มากินแบบนี้ ฮะ สงสัยหลังคามาแล้วหลังคามาแล้วโทรมาแล้ว สรุปแล้วคือหลังคามาโอ้โหนี่คือแบบ นี่ หลายตัวมากเลยไม่ใช่แค่ ควายวัวก็คือเยอะเลยทุกคนเยอะเลยเดี๋ยวเราไปดูทีมช่างกันก่อนนะคะ หลังคามาพอดี ฟ้าก็ร้องแต่ว่าอบอ้าวบรรยากาศมันเย็นแล้วแสดงว่ามันไปที่อื่นแล้วฝนไปที่อื่นแล้วนะคะ โอ้เป็นคลิปแรกของเรา นานมากนานมาก ที่เรา ได้เดินเข้ามาโอ้ ข้าวนี่แบบ เขียวเลย นี่ไงหลังคามาแล้ว กำลังขับขึ้นมานะคะทุกคน กำลังขับขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดู ตั้งแต่เข้ามาป้ายังไม่ได้ขึ้นมาดูเลย ยังไม่ได้ขึ้นมาดู ทำไมควายมองเราแปลกๆวะเนี่ย มันเหมือนกับหางตามันมองเรายังไงไม่รู้ เหมือนหางตามันมองเรา มันมองเราอยู่ มันกินหญ้าตามองเรา โอ้อ้วนมาก ตัวอ้วนนี่คือบักเถิกบักเถิกแล้วมั้งเนี่ยแล้วก็เปิดเพลงทุกคนช่างเปิดเพลง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาดู ทีมช่างที่ทำคอกวัวทุกคน โอ้โห โอ้โหเลย อลังการเลยค่ะ นี่คอกวัวเหรอเนี่ย คอกวัว บุญเหลือบุญรอดทุกคน ก็เอามีความสูงเหมือนเถียงนาน้อยเลย ก็ ในแนวว่า อาจจะขั้นตรงกลางเป็นแบบเอาไม้มาแบบวางไว้เผื่อวางฟางได้ทุกคนอ้าว สังกะสีมาส่งพอดีหลังคา ก็คือมาพอดีทุกคน หลังคาคือมาพอดี เนี่ย รอบๆวัวแล้วก็จะมีต้นข้าวไว้ให้วัวกิน <laughs> ถ้าวัวหลุดจากคอกก็จะมาลงกินข้าวทุกคน <laughs> พูดแซวพูดแซวโอ้เขียวเลยนะ ก็น้ำดีทุกคนน้ำก็เยอะน้ำก็เยอะนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะแบบอาจจะมีใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงก็คงตอนแบบข้าวตั้งท้องแหละทุกคน หรืออาจจะใส่ก่อนก็ได้นะแต่ส่วนมากจะเป็นข้าวตั้งท้องอ่ะก่อนตั้งท้องก็ใส่อีกนี่เป็นไง ดูบรรยากาศสวนลุงพลนะคะ เบิ่งบักซีดาหน่อยสองหน่วย วันนี้มาเลาะดูสวนพอดีเลย นะคะก็เนี่ยคุยกับทีมช่างไปด้วยมีแต่คน ถ้าทำงานไวทุกคนทำงานไวมากนี่วันเดียวก็คือ อันนี้เลย ขึ้นโครงน่าจะมุงหลังคาเลยนะวันเนี้ยนะแต่ป้าต้องไปธุระต่อ ก็เขาน่าจะมุงหลังคาเลยแหละ เพื่อเวลากระชับพรุ่งนี้จะได้เลิกงานไว ก็ตรงส่วน ข้างบนติดหลังคาก็อาจจะไว้เป็นที่เก็บฟางเก็บอะไรให้กับวัวนะ ให้กับวัว อาจจะมีบันไดขึ้นจากข้างบนอะไรประมาณเนี้ยจากข้างนอกเข้าไปข้างใน นะ ก็เป็นคอกวัว บุญเหลือบุญรอด ยอดเลยนี่สระนี่แบบชั่วคราวหรือเปล่าชั่วคราวจริงป่ะเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่ไง อันนี้ก็ ไผ่หวานไม่ใช่ไผ่หวานสิ ไผ่นะไผ่ตรงไผ่นะเรียกว่าไผ่บงหวานไผ่บงหวานทุกคนจริงนี่ลุงห่วงมากนะมันป้าชอบหักบ่อย ชอบไปหักนะ บงหวาน ก็บ่อมืดเคลียร์พื้นที่ก็คือกอไผ่ลุงก็คือเหลือทุกต้นนะทุกคนป้าก็ไปเลาะดูแล้ว นึกว่าบ่อมืดเอากอไผ่ลุงออกหมดนะไม่ได้ยังมีเว้นอยู่เอาออกไม่ได้ <laughs> ต้องเหลือกอไผ่เหลือต้นบักซีดาไว้นะต้นบักซีดาไว้นี่ทีมงานก็คือทำงานไวมากทุกคน นี่นะคะป้าเห็นละป้าเห็นการทำงานก็คือน่าจะแบบ ประสานงานกันดีอะทุกคนก็เลย มีแนวคิด อะไรผุดขึ้นมาในหัว แป๊บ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 นะคะทุกคนนี่ดูบรรยากาศกันไปค่ะ ทุกคนก็เมื่อกี้ก็ไปดู คอกวัวมานะคะคอกวัวมาก็จังหวะที่ช่างเปิดเพลงป้าก็เลยปิดเสียงไปเลยนะคะช่วงที่ ช่างเปิดเพลง ก็เดี๋ยวป้าค่อย ป้าปิดเพลงนะคะ ก็เลย เป็นการแบบ พากเอา <laughs> เบาเอา ก็สำหรับ สำหรับ เมื่อกี้เนี่ยไปก็พอดีคุยกับช่างนะคะ ว่า ให้เขาดูให้เขาประเมินดูห้องน้ำนะคะห้องน้ำเฉพาะตรงป้าก็บอกเขาว่าให้เขาดูว่าราคาทำคือทำพื้นวางระบบน้ำแล้วก็วางชักโครกวางโถเนี่ย ประมาณแค่เนี้ยเขาคิดเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็คือป้าก็คุยเป็นแนวทางให้เขาแต่เขาดูก่อน ให้เขาไปดูว่า เฉพาะทำวางระบบน้ำในห้องน้ำนะระบบท่อแล้วระบบชักโครกเนี่ย แล้วก็พื้นก็คือตั้งชักโครกเอาไว้แต่ผนังยังไม่ได้ทำ ก็ตั้งชักโครกเป็นห้อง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 ไปเพราะว่าป้าก็เสนอเขาว่านะแล้วก็เป็นคำคุยของป้าแหละ <laughs> ป้าก็เสนอเขาไว้ก่อนว่า พอดีว่ารอดูผนังก่อนอะไรแบบนี้ว่าจะเอาอะไรแบบไหนก็เลยจะให้เขาประเมินดูแค่ว่าวางระบบน้ำวางโถชักโครกเอาไว้แล้วก็พื้นนะคะทำพื้นเขาคิดเท่าไหร่นะคะคิดเท่าไหร่เพราะว่าความคิดป้าก็คือถ้าหากว่า วางระบบน้ำวางชักโครกไว้วางก็คือพื้นเสร็จเนี่ย นะก็จะเป็นเบาแรงได้ก็จะเบาแรงก็จะเป็นเบามืดหรือว่าลุงเสือหรือว่าเราช่วยกันทำเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นแล้วมันเวลามันก็จะไวขึ้น ก็คือจ้างช่างเป็นบางจุดที่มันรู้สึกว่าเขาหลายคนเขาน่าจะไวอะไรประมาณเนี้ยในส่วนผนังอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวก็ ค่อยๆทำไปได้นะทำไปได้ตาคิดแบบเนี้ยนะก็คือ อาจจะเร่งรัดบางช่วงบางตอนที่เป็นช่างแล้วก็ส่วนที่เหลือก็เราทำต่ออะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ มาดูกันว่าเขาจะคิดเท่าไหร่หรือว่าเขาจะโอเคหรือเปล่านะก็คือเสนอไปแล้วก็ ถ้ามันราคามันพอฟังได้นะ ป้าก็จะให้ช่างทำ เซตแรกนี่ก่อนเซตแรกนี่ก่อนก็คือพื้นแล้วก็วางโถแล้วก็วางระบบน้ำทุกคนนะ ก็เป็นความคิด นะคะที่แบบป้าคิดว่าน่าจะ ไว ถ้าราคามันโอเคนะมันก็จะคงจะแบบงานจะไวขึ้นแล้วก็ งานที่ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือ ยูทูบเบอร์หรือว่าบอมืดหรือลุงเสือสามารถทำต่อได้ แล้วก็มันจะเบาแรงลงมันจะเบาแรงลงนะ ตรงเนี้ย ก็เสนอเข้าไปแต่เราดูก่อนว่าเขาคิดราคาเท่าไหร่นะประเมินให้เขาไปให้เขามาดู สำหรับ ห้องน้ำนะคะทุกคน นะคลิปนี้คลิปแรก <laughs> ก็คือแบบ เพราะว่าตอนแรกว่าจะจากลงไลฟ์เสร็จปั๊บก็จะไปถ่ายคลิปใช่ไหมก็มี แม่ FC มานะแม่สังวานแล้วก็มีต่อก็คือแบบ ต้องไปส่งเอกสารต้องโอ้โหนะทุกคนเป็นงานของป้าทั้งนั้นนะก็เลยไม่ลงคลิปในคลิปนี้ก็คือคลิปแรกของวัน โอเคทุกคน <laughs> นายโทรมา <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจะได้ลงหรือเปล่าวันนี้ก็จะค่ำก่อนเดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝากด้วยนะคะหนึ่งคลิปก็ฝากด้วย